Long Pulse ND Yag เป็นลำแสงเลเซอร์ชนิดหนึ่งที่ใช้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน รักษาริ้วรอยเหี่ยวย่น กระชับรูขุมขน กำจัดขนถาวรที่ดีที่สุด รักษาเส้นเลือดขอด และสิวเสี้ยน เห็นผลได้ในครั้งแรก ประโยชน์ที่ได้รับ 1. กระชับรูขุมขน หน้าขาวใส ผิวเต่งตึง ทำแล้วสามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน เหมาะกับทุกสภาพผิว ทุกเพศ ทุกวัย เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถแต่งหน้าได้ทันที 2. สามารถรักษาอาการอักเสบของสิวให้แห้งได้ 3. สามารถกำจัดขนได้ทุกบริเวณ ขนหลุดในทันทีที่ทำ และผิวบริเวณที่ทำ สีจะกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนขึ้น ระยะเวลาในการขึ้นของขนในครั้งต่อไปจะนานกว่าการกำจัดด้วย IPL 1-2 สัปดาห์ ขนที่ขึ้นใหม่จะน้อยและบางลงในทุกครั้งที่ทำ 4. สิวเสี้ยนที่เป็นจุดดำ สีจะดูขาวขึ้นและหลุดออกเอง